พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาพรุ่งนี้แล้วนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไร แค่จะชวนทุกคนมาทายสกอร์กันเล่นๆ เอาแบบทายสิบคู่ไปเลย แล้วเรามาดูซิว่าพวกเราจะทายถูกกี่คู่ ก่อนอื่นเหมือนเดิมครับ เข้ามาดูคลิปนี้แล้วชอบ กดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์ และกดติดตามให้ด้วย เฮ้ย เหนื่อยเว้ย ไปเชียงใหม่เพิ่งถึงบ้าน โอเค ขอเริ่มทุกคู่แรกแล้วกันครับ ท็อตแนมฮอสเปอร์เจอกับ เวสต์แฮม คู่นี้ผมมองว่าสเปอร์ชนะ สามศูนย์ หรือ สามหนึ่ง ครับ คู่ที่สองครับ ฟูลแลมเปิดบ้านเจอแอสตันวิลล่า คู่นี้ผมมองว่าวิลล่าจะเสมอ หนึ่งหนึ่ง หรือจะชนะ สองหนึ่ง นะ ไปต่อเร็วๆเลยครับ คู่ที่สามนะ อิปสวิชทาวน์เจอเอเวอร์ตัน อันนี้ผมมองว่าถึงเวลาแล้วที่อิปสวิชจะเก็บสามแต้มได้สักที หนึ่งศูนย์ หรืออย่างแย่ผมมองว่าอิปสวิชทาวน์จะเสมอ หนึ่งหนึ่ง ครับ คู่ที่สี่ครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับเบรนท์ฟอร์ด สักปีกอีกแล้ว แล้วก็เบรนท์ฟอร์ดยิงเร็วมาหลายนัดแล้วนะ แต่เชื่อเถอะนัดนี้ครับ แมนยูไนเต็ดของผมเนี่ยจะขึ้นไปอยู่จ่าฝูงหรือรองจ่าฝูงแดนใต้นะ แมนยูจะชนะ หนึ่งศูนย์ หรือ หนึ่งหนึ่ง ไม่เกินนี้ครับ แมนยูจะเก็บ หนึ่ง หรือ สาม แต้ม ต่อไปครับ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอไบรตัน นี่เป็นอีกคู่ที่น่าดูมากนะ น่าดูพอๆกับฟูลแลมกับแอสตันวิลล่าเลยนะครับ ก็เป็นการตัดแต้มกันเองเหมือนกันเนาะ อันนี้ผมมองว่านิวคาสเซิล อย่างต่ำๆมีเสมอครับ นิวคาสเซิลในบ้านฤดูกาลนี้เสมอซิตี้ชนะเซาท์แฮมป์ตันและชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ พวกเขายังไม่แพ้ใครในบ้านนะ ค่อนข้างจะเคี่ยว เพราะฉะนั้น เออแต่ว่าไบรตันเป็นทีมที่ยิงได้ตลอดนะ ผมมองว่าคู่นี้จะยิงกันเยอะนะครับ อาจจะจบ สองสอง หรือนิวคาสเซิลชนะ สามสอง ครับ ต่อไปครับเซาท์แฮมป์ตันกับเลสเตอร์ซิตี้ ถึงเวลาแล้วที่เซาท์แฮมป์ตันจะเก็บสามแต้มได้สักที คือผมไม่ได้บอกว่าผมอยากให้เลสเตอร์แพ้นะ แต่ผมมองว่า ผมดูเลสเตอร์มาหลายนัด แล้วก็ดูเซาท์แฮมป์ตันมาหลายนัด ผมว่านัดนี้เหมาะที่จะชนะที่สุดครับ ผมมองว่าเซาท์แฮมป์ตันจะชนะ สองศูนย์ หรือ สองหนึ่ง ถ้าไม่ชนะนัดนี้นะเซาท์แฮมป์ตัน โอกาสตกชั้นของพวกคุณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ พอเดี๋ยวต้องไปเยือนซิตี้อีก ตอนเจอลิเวอร์พูลอีกหนักมากนะครับ แล้วก็ ต่อไป โอ้ยจะหมดแรงแล้วกู บอร์นมัธกับ อาร์เซนอล อันนี้ขอวิเคราะห์ง่ายๆเลย ผมเชื่อว่าอาร์เซนอลคลีนชีทด้วย และจะชนะ สองศูนย์ หรือมากกว่านั้นสำหรับปืนใหญ่อาร์เซนอลนะ คู่ต่อไปครับ เหมือนกันเลยครับ วูลแฮมป์ตันกับซิตี้ ขอไม่วิเคราะห์อะไรใดๆครับ วูลแฮมป์ตันและนาทีนี้ ผมว่ายันซิตี้ไม่อยู่หรอก ต่ำๆจะโดน สองสาม ลูกด้วย อยู่ที่ซิตี้เองแหละ ว่าจะเก็บคลีนชีทได้บ้างหรือยังหลังจากที่ เก็บคลีนชีทในนัดแรกเชลซีได้หลังจากนั้นอีกหกนัด พวกคุณไม่เคยคลีนชีทเลย เกมนี้เหมาะสมมากที่ซิตี้จะเก็บคลีนชีทได้ จะจบ สามศูนย์ หรือถ้าจะโดนก็ สามหนึ่ง ครับ ต่อไปครับ ขอข้ามมาที่ Nottingham Forest กับ Palace ก่อนแล้วกัน ผมเชื่อว่า Palace เอา Nottingham Forest ไม่อยู่ครับ เพราะฉะนั้น Nottingham Forest จะชนะ สองศูนย์ หรือ สองหนึ่ง ปิดท้ายครับ คู่สุดท้าย ลิเวอร์พูลกับเชลซีถ้าใจผมผมอยากให้เชลซีเสมอหรือชนะนะแต่ ยังไงลิเวอร์พูล เป็นต่อครับหนึ่งเล่นในบ้านสองนิ่งกว่าสามเชลซีขาดผู้เล่นตัวสำคัญในเกมรับด้วยต่อให้ริสเจมส์จะกลับมาซ้อมผมก็ไม่รู้ว่าเขาจะลงตัวจริงได้หรือเปล่านะทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ว่าจะยังไงก็ตามด้วยความนิ่งกว่าเก็บผลการแข่งขันเก่งกว่าเล่นในบ้านความมั่นใจดีกว่าลิเวอร์พูลจะเสมอ หนึ่งหนึ่ง หรือชนะ สองศูนย์ หรือ สองหนึ่ง ครับผมสิบคู่จดไว้ทันหรือเปล่าเดี๋ยวเรามาประกาศผลกันคุณมาเม้นของคุณไว้ว่าสิบคู่คุณคิดว่าคู่ไหนจะจบเท่าไหร่บ้างไม่ต้องสิบคู่ก็ได้สามคู่ห้าคู่ก็ได้แล้วเรามาประกาศผลสอบกันวันจันทร์แล้ววันนี้สามทุ่มเจอกันขอไปอาบน้ำนอนก่อน